ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันรอบที่สองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด นะครับ มกราคมปี หกแปด นะพี่นะ วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับพี่สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ เสร็จภารกิจนะพาลูกพาหลานนะครับออกไปเที่ยวไป จัดกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วกลับมาเนี่ยอยากจะพักผ่อนนะครับ ขอเชิญมารับชมช่องใจรักพระเครื่องนะครับ แบ่งปันพระดีๆกันยามเย็นกันอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับพี่ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มค่าจัดส่งนะพี่นะ อ่าสำหรับรายการที่หนึ่งนะครับของวันนี้นะครับพี่ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างนะครับอ่าเป็นเหรียญกระไหลทองสภาพสวยแชมป์นะครับ เป็นพระแท้ที่ดูง่ายสุดๆนะครับเหรียญนี้นะครับพี่เห็นไหมอ่าดูนะครับเป็นเหรียญฉลองอ่าพระชนพรรษานะครับของในหลวงเนี่ยรัชกาลที่เก้าอายุครบห้ารอบนะครับเหรียญสวยมากนะพี่นะเหรียญนี้สวยมากนะสำหรับ เหรียญพระชัยหลังช้างนะครับพี่เห็นไหมเหรียญเดิมๆแบบนี้นะครับอ่าแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งขอสามร้อยบาทนะพี่นะพระชัยหลังช้างหกสิบปีในหลวงนะครับต่อมารายการที่สองนะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่หมุนนะครับอ่าเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนอายุร้อยห้าปีนะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ลมดำนะพี่นะสภาพสวยมากนะผิวน้ำมันแก๊ปนะพี่ดูเลยเห็นไหมยังเลื่อนเลื่อนเหลือบๆอยู่เลยนะครับพระไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะพี่นะดูตัวตัดด้านข้างนะครับพลิกมาด้านหลังนะพี่นะอ่าเขียนว่าวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะครับเห็นไหม เดิมๆเลยพี่เหรียญเป็นเหรียญรูปทรงเอ่ออาร์มนะครับเป็นเหรียญรูปทรงอาร์มนะพี่นะสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่หมุนอายุร้อยห้าปีนะครับเหรียญนี้เนี่ยเดี๋ยวแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เอาไปห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะรายการที่สอง ร้อยห้าปีปู่หมุน อ่ะต่อมารายการที่สามนะครับเป็นพระปิดตานะครับวัดกุดโง้งนะครับปีเอ่อหนึ่งเก้ามาพี่อ่าอันนี้น่าจะเป็น เนี่ยหนึ่ง หนึ่งห้าหรือหนึ่งเก้านะ เนี่ยพี่ดูดิเห็นไหม เป็นปิดตาวัดกุดโง้งนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับเป็นหลังยันนะครับอันนี้เนี่ยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยปลุกเสกนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะครับเป็นปิดตาสภาพสวยนะครับเนื้อผงนะพี่นะเดิมๆแบบนี้เลยพี่ใครกำลังตามหานะครับพระแท้ดูง่ายๆนะครับปีลึกๆราคาเบาๆนะครับองค์นี้เอาไปสามร้อยบาทนะครับอ่าปิดตาวัดกุดโง้งปีหนึ่งเก้านะครับขอสามร้อยบาทรายการที่สามนะครับ ต่อมานะครับรายการที่สี่ รายการที่สี่เนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอกนะครับ เห็นไหมเป็นเหรียญรูปทรงหยดน้ำนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ สภาพสวยนะครับอ่าตามในรูปเลยนะพี่นะด้านหลังเป็นหลังยันหลวงพ่อจงชัดเจนนะครับ แล้วดูตัวตัดด้านข้างนะพี่นะเห็นไหมอ่าดูตัวตัดด้านข้างนะครับเห็นไหม เดิมๆแบบนี้เลยพี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับเหรียญสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอกนะครับเหรียญนี้เนี่ยเดี๋ยวแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาไป สี่ร้อยบาทนะครับขอสี่ร้อยบาทนะเหรียญหลวงพ่อจงนะครับหยดน้ำขอสี่ร้อยต่อมารายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าเนี่ยเป็นหนังเสือนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ยพี่ดูดิเห็นไหมเก่ามากนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยมีรอยจานยันอักขระแบบเนี้ยอ่าผมก็ไม่รู้ว่าเป็นของหลวงพ่อท่านใดนะครับเป็นแผ่นหนังเสือนะครับด้านหลังเป็นหลังจานยันอักขระแบบนี้นะครับ สภาพเก่าเก็บบ้านๆเลยนะพี่นะสภาพเก่าเก็บบ้านๆนะพี่ดูดิเห็นไหมเนี่ยแล้วดูในหนังเก่าแห้งเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะครับเอาไปเอ่อห้าร้อยบาทนะครับหนังเสือนะครับหลังจานเก่าแบบนี้นะพี่นะได้มาบ้านๆเดิมๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวจัดให้พี่ๆ เอฟ ซี ไปนะครับขอห้าร้อยนะครับรายการนี้หนังเสือจานเก่านะครับรายการที่ห้านะครับรายการที่ห้า ต่อมานะครับรายการที่หกนะครับ รายการที่หกเนี่ยเป็นเหรียญเอ่อ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับจังหวัดชุมพรนะครับเป็นเหรียญเอ่อปู่เจ้าฟ้าสาราลอยนะครับวัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะพี่นะปีหนึ่งเจ็ดนะครับจังหวัดชุมพรนะครับเป็นเหรียญสภาพสวยมากนะครับเนี่ยด้านหน้าเป็นหลวงพ่อสงฆ์นะครับ อ่าด้านหน้าเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะครับอะไรนี่เห็นไหมเป็นเหรียญลมดำนะพี่นะสภาพนี่สวยมากนะครับเหรียญแท้ดูง่ายนะพี่นะเหรียญแท้ดูง่ายเลยเหรียญนี้นะครับแล้วดูอ่าพวกร่องรอยนะครับการปั๊มนะครับความคมชัดของตัวเหรียญนะพี่ดูดิเห็นไหมเหรียญเดิมๆเหรียญดำๆแบบเนี้ยเอาไปสามร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงปู่สงฆ์นะครับวัดเจ้าฟ้าสาราลอยปีหนึ่งเจ็ดนะครับสวยเดิมแท้ดูง่ายนะครับอ่า ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเนี่ยเป็นพระปิดตานะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับพี่องค์นี้เป็นปิดตาเนื้อใบลานนะครับเขาเรียกว่าปิดตาจัมโบ้สองนะครับเป็นปิดตาจัมโบ้สองหลังยันดวงแบบนี้นะครับเห็นไหมด้านด้านเนี้ยเขียนว่าวัดประดู่ฉิมพีนะครับองค์พระสวยสมบูรณ์นะครับใหญ่ล่ำหนาๆแบบนี้เลยพี่เห็นไหมสวยๆนะครับเนี่ยเห็นไหมดูนะครับค่อยๆพิจารณานะพี่นะมีตะกรุดฝังด้วยนะครับพี่มีตะกรุดฝังนะครับ องค์พระแบบว่า โอ้โหเนี่ยสมบูรณ์มากนะครับองค์นี้สมบูรณ์มากนะครับพี่เอาไปสี่ร้อยบาทนะ ปิดตาจัมโบ้สองนะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดนะครับเป็นแหวนหลวงปู่ยิ้มนะครับวัดหนองบัวนะครับพี่อ่าเป็นแหวนถักเชือกลงรักเก่านะครับเส้นผ่านศูนย์กลางของแหวนวงนี้เนี่ยอ่าเส้นผ่านศูนย์กลางนี่นะประมาณสองเซนติเมตรนะครับประมาณสองเซนนะครับ แล้วดูนะครับเห็นไหม ลักเนี่ยเป็นลักเก่าเดิมโบราณนะครับอันนี้ก็แบ่งปันยามเย็นนะผมจะไม่ได้ลงกล้องให้พี่ๆดูนะครับเป็นพระที่ เอาแหวนวงนี้เป็นของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับสภาพเก่าเก็บ บ้านๆหิ่งๆนะครับบ้านๆหิ่งๆเลยพี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะของดีราคาถูกเลยนะครับสี่ร้อยต่อมานะครับรายการที่ ที่เก้านะครับรายการที่เก้าเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ เจ ดี นะครับพี่องค์นี้เป็น เจ ดี วัดระฆังนะครับเห็นไหมดูเนื้อเขานะพี่นะเนื้อเนี่ยหนึกนุ่มนะครับเห็นไหมเนื้อเนี่ยหนึกนุ่มเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะดูนะครับสวยๆสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้เลยนะพี่นะเอาไปสี่ร้อยนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ เจ ดี องค์นี้นะครับขอสี่ร้อยนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะองค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์นะพี่ๆท่านใดนะอยากได้สมเด็จสวยๆนะครับเนื้อเก่าๆแบบว่าเดิมๆแบบนี้จัดได้เลยนะครับสี่ร้อยบาทรายการที่เก้านะครับราคาเนี่ยขอร้องนะครับอย่าต่อกันเลยนะพี่นะ ต่อมานะครับรายการที่ สิบนะครับรายการที่สิบเนี่ยเป็นเหรียญเอ่อ เขาเรียกว่าเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญพระบรมราชานุสรณ์เสาวรีนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดจันทบุรีนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่แท้และดูง่ายนะพี่นะ เป็นเหรียญที่แท้และดูง่ายแล้วดูตัวตัดด้านข้างนะครับแล้วด้านหน้าเนี่ยเป็นพระเจ้าตากสินนะครับทรง ขี่ม้าอยู่นะครับเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับอันนี้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยปลุกเสกนะครับนี่เป็นเหรียญจังหวัดระยองนะครับเป็นเหรียญจังหวัดระยองนะครับเหรียญแท้ๆนะครับใครกำลังหาของฝากนะครับให้ญาติผู้ใหญ่นะพี่นะเหรียญนี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเหรียญอนุสรณ์นะครับพระเจ้าตากสินนะครับ รายการที่สิบเนื้ออัปปาก้าขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ยเป็นพระเหรียญนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนนะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับอ่าปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับเหรียญดูง่ายนะครับเหรียญดูง่ายด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันสี่นะครับเห็นไหมปีพศจะเขียนด้านข้างฝั่งนี้ว่าสองห้าหนึ่งห้านะครับเหรียญเนื้อทองแดงหลังยันสี่นะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับก็แบบนี้เนี่ยพี่ๆเช่าหานะครับราคาเบาๆกันอยู่แล้วนะเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนนะครับพี่เดิมๆบ้านๆหิ่งๆนะครับอ่าเดิมๆบ้านๆหิ่งๆนะพี่นะผมบอกได้เลยว่าช่องอื่นไม่มีแน่นอนนะสำหรับเหรียญอย่างเหรียญวัดโคนอนนะพี่พี่ดูได้เลยนะครับต่อมานะครับต่อมา รายการที่สิบ สิบสอง สิบสองเนี่ยเป็นพระเนื้อดินนะครับของหลวงพ่อลีวัดอโศการามนะครับอันนี้เป็นพระเนื้อดินนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับเก่าสวยนะครับมีแปะปิดทองด้วยพี่มีปิดทองนะครับแล้วด้านหลังนะพี่ดูดิ เห็นไหมเป็นเนื้อดินแบบนี้พี่เดิมๆแบบนี้นะครับก็พี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับหลวงพ่อลีวัดอโศการามองค์นี้นะครับเนื้อดินนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพระสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับต่อมารายการที่ สิบสาม สิบสามเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับอ่าตัวตัดขอบกระบอกนะครับด้านหลังเนี่ยเขียนว่าสองสี่แปดสองนะครับวัดหนองโพนะพี่นะเป็นเหรียญเอ่อทรงกลมนะครับอ่าวัดวัดหนองโพนะพี่นะแล้วเหรียญเนี่ยเขาตัดห่วงไปนะนะครับพี่เนื่องจากเอ่อเขาน่าจะไปเลี่ยมทองเก่าหรือเลี่ยมอะไรเก่าโบราณมานะครับเหรียญสภาพสวยนะครับเหรียญสภาพสวยนะเหรียญนี้นะเอาไปเอ่อห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพสองสี่แปดสองนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับราคาเบาๆนะพี่นะราคาเบาๆรายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญพระพรหมสีหน้านะครับพี่เหรียญพระพรหมสีหน้าปูดูนะครับพี่แบบนี้เหรียญโล่พระพรหมสีหน้าเนื้อทองแดงปูดูวัดสแกนะครับสภาพสวยสมบูรณ์เนี่ยแล้วมีโค้ดด้วยนะพี่นะแล้วเหรียญมีโค้ดด้วยพี่ดูนะครับผิวแดงๆผิวไฟๆแบบนี้นะครับก็นานๆเจอนะครับพี่นานๆเจอนะครับเห็นไหม เดิมๆเลยพี่สวยๆแบบนี้นะครับเอาก็เอาหกร้อยบาทนะครับเหรียญพระพรหมสีหน้าปูดูนะครับเป็นเหรียญโล่นะครับรายการที่สิบสี่ ขอสี่ร้อยบาทนะครับขอสี่ร้อยบาท ต่อมานะครับรายการที่ สิบห้านะครับ สิบห้าเนี่ยขอเล่นเป็นเหรียญนี้ดีกว่า อันนี้เนี่ยเป็นเหรียญเอ่อหลวงพ่อโสธรนะครับลงยาลงยาส้มนะครับพี่ลงยาส้มเหรียญเนี้ยผมไม่รู้ว่าเป็นเหรียญเนื้อเงินด้วยหรือเปล่านะพี่นะเนี่ยเขียนว่าที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถนะครับวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับแปดริ้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินด้วยหรือเปล่านะพี่นะหรือว่าเขาแค่ชุบนิกเกิลนะครับ แต่เหรียญเนี่ยหนักหนักตึงนะพี่ผมว่าน่าจะเป็นเนื้อเงินนะเหรียญหนักนะ เหรียญหนักมากนะครับน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับผมว่าเป็นเนื้อเงินเนี่ยแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ผมดูเป็นเนื้อเงินนะแต่ก็กันความผิดพลาดนะแต่ผมจะขายเนี่ยเป็นกระไหล่ทองธรรมดานะครับผมเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเหรียญโสธรโรงยาส้มนะครับเหรียญที่ระลึกสร้างอุโบสถนะครับวัดโสธรนะพี่นะเนี่ยสวยๆแบบเนี้ยแท้ดูง่ายๆเนี่ยเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเนื้อเงินนะพี่นะเนื้อเงิน รายการที่สิบห้านะครับต่อมารายการที่สิบหกนะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับอินโดจีนนะพี่นะองค์นี้เป็นอินโดจีน สองสี่แปดห้า นะครับเป็นพิมพ์หมวดสังกติยาวนะครับพระหล่อโบราณนะครับเป็นพระหล่อโบราณคราบขี้เบ้าเนี่ยตามซอกยังมีอยู่เลยนะพี่นะเห็นไหมตามซอกเนี่ยเป็นขี้เบ้าเลยพี่แล้วดูด้านหลังนะครับเห็นไหมร่องรอยการหล่อนะครับเห็นไหมนี่ดูรอยตะไบนะครับแล้วเลี่ยมเนี่ยเขาเลี่ยมแบบนี้เขาเรียกว่าเลี่ยมเก่าโบราณนะเลี่ยมกระเช้านะครับพี่แบบนี้เขาเรียกว่าเลี่ยมกระเช้านะครับองค์นี้เนี่ยเดี๋ยวแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เอาไปห้าร้อยบาทนะชินราชอินโดจีนองค์เนี้ยขอห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบ สิบหกนะครับสิบหก ต่อมานะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็น ซุ้มประตูเรือนแก้วนะครับอ่าเป็นซุ้มเรือนแก้วนะครับของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับองค์นี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทนะอันนี้ตัวจริงดูง่ายนะครับตัวจริงดูง่ายเป็นเนื้อผงนะครับ ซุ้มประตูแก้วนะครับของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับขอสี่ร้อยบาทนะพระแท้ๆดูง่ายๆแบบนี้นะครับนานๆจะเจอสักหนึ่งองค์นะพี่นะสภาพสวยถูกใจแบบนี้นะครับก็ ใครมีแบบนี้ส่งมาขายผมได้นะจะแบบว่าจะเป็นเป็นหอบเป็นกระด้งอะไรมาเหอะพี่เนี่ยผมเช่าหมดนะครับแบบนี้นะเอาสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่เอ่อสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด ต่อมานะครับรายการที่สิบแปดนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับวัดเกตชัยโยนะครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นอกตันนะครับเป็นพระ เนื้อเนี่ยออกเนื้อนมข้นเลยนะพี่นะวัดเกตชัยโยเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อเนี่ยต้องเนื้อแบบนี้นะครับเนื้อหนึกหนึกข้นๆแบบนี้เขาเรียกว่าเนื้อนมข้นนะครับแล้วดูดิพี่เห็นไหม เนื้อเขาจะมีความเก่าความหนึกนะครับความเดิมมากนะครับเหรียญนี้นะครับเอ้ยขอไปองค์นี้นะครับสวยสมบูรณ์นะครับพี่สวยสมบูรณ์นะพระแบบนี้นะครับนานๆจะเจอนะครับอ่าแบบนี้นานๆจะเจอเลยนะพี่นะก็เนี่ยเดี๋ยวแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับองค์นี้เนี่ยเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับขอสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับวัดเกตรายการที่สิบแปดนะครับสิบแปด ต่อมารายการที่สิบเก้านะครับเป็นพิมพ์หนุมานนะครับขี่หนุมานนะพี่นะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับองค์นี้เป็นพระเนื้อดินสภาพผ่านการใช้นะครับสภาพผ่านการใช้นะพี่นะเห็นไหมดูเม็ดแร่แดงๆเม็ดมวลสารต่างๆนะครับแล้วดูรอยอุดผงพุทธคุณนะพี่นะเออพระแบบนี้นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันนะครับแบบนี้เนี่ยเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทหลวงพ่อปานนะครับอ่าวัดบางนมโคนะเนื้อดินเนี่ยสภาพใช้นิดนึงนะเอาไปสี่ร้อยรายการที่สิบเก้า สิบเก้าต่อมารายการที่ ยี่สิบนะครับ ยี่สิบเนี่ยเป็นจอบเล็กนะครับของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับองค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์เท้ากระดกนะครับพี่เป็นพิมพ์เท้ากระดกนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเนื้อโลหะทองผสมนะครับเก่าสวยสมบูรณ์นะเห็นไหมเนี่ยดูเนื้อดูความเก่าด้วยเห็นไหม เดิมๆแบบนี้เอาไปสี่ร้อยนะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับขอสี่ร้อยรายการที่ยี่สิบนะครับรายการที่ยี่สิบต่อมานะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นพญาเต่าเรือนนะครับของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนี่ยองค์นี้เนี่ยเก่าแบบ เก่ามากนะพี่นะตัวนี้นี่เก่ามากเลยวันณะพระเนี่ยเหลืองอมเขียวนะครับเนื้อโลหะเนี่ยเป็นเหลืองอมเขียวนะเป็นเต่าแบบว่าพญาเต่าเรือนนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเห็นเห็นไหมพี่เดิมๆเก่าๆแบบนี้นะครับเนื้อโลหะเก่าชัดเจนนะครับเก่าชัดเจนดีเลยนะพี่นะสำหรับ พญาเต่าเรือนตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมดูนะครับรอยการใช้นะครับความเก่าการ ถูขัดเหงื่อใครนะครับเห็นไหมวันนะเลยออกเหลืองอมเขียวแบบนี้นะครับเอาไปสี่ร้อยนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อมานะครับรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเนี่ยเป็นเหรียญนะครับของหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่เก่าๆเลยนะครับ สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ วัดอมรินทรารามนะครับบางว่านะพี่นะแล้วเป็นหลังยันเถาะแบบนี้นะครับเห็นไหมเขียนว่าหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยนะครับเหรียญสวยมากนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับพี่เห็นไหมเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าโบราณนะครับแบบนี้เนี่ยผมแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เอาไปห้าร้อยบาทนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับเหรียญโบสถ์ลั่นเอ้ยเหรียญโบสถ์น้อยนะครับพี่หลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยนะครับรายการที่ยี่สิบสอง อ่าขอ ห้าร้อยบาทนะครับต่อมา รายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคูณนะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับพี่ด้านใต้ฐานเนี่ยมีโค้ดนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่องค์นี้เอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเป็นรูปเหมือนปั๊มพระแท้ดูง่ายๆนะครับแบบนี้เนี่ยไม่เช่าไม่ได้นะครับราคานี้ไม่เช่าไม่ได้นะครับสามร้อยบาทนะพี่นะพระปั๊มหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงนะครับนี่เห็นไหม สวยสมบูรณ์นะเนี่ยเอาไปเลี่ยมใช้ได้เลยนะครับพุทธคุณ ชัดเจนแน่นอนนะครับพระแบบนี้นะครับใครดูเก๊ผมว่าต้องเลิกเล่นแล้วนะครับ ถ้า <laughs> ดูพระแบบนี้เก๊ผมว่าต้องเลิกเล่นพระแล้วนะครับเนี่ยองค์นี้มันแท้ดูง่ายจริงๆนะครับเอาไปสามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการที่ยี่สิบสาม ต่อมานะครับรายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อหิรันนะครับเอ่อ หลวงพ่อหิรันเขตมงคลนะครับเป็นเหรียญรูปทรงใบเสมานะครับด้านหลังเนี่ยเขียนว่าวัดด่านเงินนะครับปีสองพันห้า เอ่อสองพันห้าร้อยสิบนะครับอำเภอบางคล้านะครับเห็นไหมเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญเอ่อที่ระลึกงานผูกพัทธสีมาวัดด่านเงินนะครับอ่าเดี๋ยวแบ่งปันเอ่อ เอฟ ซี ไปแล้วกันเหรียญเนี้ยขอเอ่อสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะเหรียญรูปทรงเอ่อใบเสมานะพี่ขอสี่ร้อยบาทวัดด่านเงินนะครับต่อมารายการสุดท้ายนะครับท้ายสุดของวันนี้นะ เอาเป็นเหรียญดีกว่าเป็นเหรียญนาคปกเอวคอดปีหนึ่งเจ็ดนะครับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเหรียญนี้เอาสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะครับสภาพสวยสมบูรณ์ครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ปีหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ลมดำเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญนาคปกนะครับเอวคอดนะปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ดนะครับอ่า เอาสี่ร้อยบาทนะสี่ร้อยบาทยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมโทรเข้ามาด้วยนะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับสวัสดีครับ